วันนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญกันเรื่องปัญหากล้วยหอมทองใบเหลืองนะครับ ปัญหานี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสวยๆ งามๆนะ แต่เป็นสัญญาณเตือนที่เกษตรกรอย่างเราๆต้องใส่ใจเลย เพราะอะไร เพราะมันกระทบกับรายได้เราเต็มๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตที่ลดลง คุณภาพกล้วยที่แย่ลง เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสาเหตุหลักๆ มันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะ โรคตายพลาย ตัวนี้แหละครับที่อันตรายสุดๆเลย อาการมันดูไม่ยากเลยครับ คือใบมันจะเริ่มเหลืองจากขอบๆไล่เข้ามาตรงกลาง เริ่มจากใบล่างๆก่อนเลย จากนั้นก้านใบก็จะหักพับลงมา ที่น่ากลัวก็คือโรคนี้เนี่ยมันยังไม่มียารักษาตรงๆนะครับ แล้วเชื้อรามันก็อยู่ในดินได้เป็นสิบสิบปีเลย คือปลูกอะไรตรงนั้นไม่ได้อีกแล้ว ทางเดียวเลยนะ ต้องขุดทิ้งสถานเดียวครับ ทั้งต้นทั้งเหง้าที่อยู่ใต้ดินเลย แล้วเอาไปเผาทิ้งทันที ต่อมาอันที่สองก็คือโรคใบจุดครับ อาการก็คือใบมันจะเป็นจุดๆสีน้ำตาลเข้มๆหรือดำๆ แล้วมันก็จะค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้นจนเหลืองไปทั้งใบเลย แต่เคสนี้เอ่อยังพอจัดการได้อยู่นะครับ ก็แค่รีบตัดใบที่เป็นโรคเนี่ยเอาไปเผาทิ้งซะ แล้วก็อาจจะต้องพ่นยาป้องกันเชื้อราช่วยอีกแรงหนึ่ง และสุดท้ายเลยนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้เป็นโรคก็ได้นะ แต่อาจจะแค่ขาดธาตุอาหาร ถ้าคุณสังเกตเห็นว่าใบแก่ข้างล่างสุดมันเริ่มเหลืองซีดๆ แต่ไม่มีจุดดำหรือก้านใบก็ไม่ได้หักอะไร อันนี้แหละครับ มีแววว่าต้นกล้วยเราอาจจะขาดปุ๋ยเฉยๆ โดยเฉพาะพวกโพแทสเซียมกับไนโตรเจน วิธีแก้ก็ง่ายๆเลย แค่ปรับสูตรปุ๋ยให้มันเหมาะสมก็พอแล้วครับ โอเค งั้นสรุปง่ายๆให้จำขึ้นใจเลยนะครับ ถ้าใบเหลืองแล้วก้านใบหักพับ ให้สงสัยเลยว่าอาจจะเป็นโรคตายพราย ต้องรีบขุดทิ้งทั้งยวงเลย ทั้งต้นทั้งเหง้า แต่ถ้าเหลืองเป็นจุดดำๆ อันนั้นคือโรคใบจุด ให้ตัดใบทิ้งไป แต่ถ้ามันเหลืองแบบซีดๆ เริ่มจากใบล่างๆ อืม อันนี้น่าจะแค่ขาดปุ๋ยครับ รีบไปเติมธาตุอาหารที่ถูกต้องให้เขาด่วนเลย